ผู้ชายนอกใจมักจะทำสามสิ่งนี้ เอ๊ะเอ๊ะตอนนี้คนที่คุณคบด้วยแอบนอกใจคุณหรือเปล่า พิจารณาดูว่าเฮ้ยมันตรงกับข้อหนึ่งในสามที่โค้ชเอ็มบอกหรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง แชทว่างเปล่า ไม่ว่าจะแชททางไหนอยู่ในโทรศัพท์ บางทีอะเขาอาจจะแบบเออเปิดเผยอะอยากจะดูก็ดูไป แกล้งวางให้ดูด้วย คุณก็อาจจะแอบแบบตอนเขาเข้าห้องน้ำใช่ไหมก็อาจจะแอบมาเปิดดู ปรากฏว่าเฮ้ยแชทก็ไม่มีอะไรนี่ แต่มันผิดสังเกตครับ ตรงที่ว่าแชทว่างเปล่าเกินไป เอ๊ะไม่เห็นคุยกับเพื่อนคนไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไม่ค่อยคุย ดูย้อนหลังไปเฮ้ยเป็นเดือนเป็นปีเลยเหรอบางคนเนี่ยมันผิดสังเกตใช่ไหมครับ เพราะว่ายุคใหม่ใครๆก็แชทกัน แชทเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็แล้วแต่ แต่มันจะต้องมีแชทกันบ้าง และข้อที่สองเล่นเกมดึกดึกดื่นดื่นมีหลายๆคู่นะครับที่มาคุยกับผม เขาบอกว่าเออแฟนเขาเนี่ยเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเลย ซึ่งไม่สามารถชี้ชัดได้นะครับว่าการเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนนั้นคือการที่เขานอกใจ แต่ผมมีจุดให้สังเกต ถ้าเกิดแฟนของคุณปกติไม่ค่อยได้เล่นเกม แล้วอยู่มาวันดีคืนดีเฮ้ยอยากเล่นเกมว่ะ หรือว่าจะเล่นเกมวันละนิดๆหน่อยๆแต่อยู่ดีคืนดีเฮ้ยเล่นเกมดึกจังเลย วันก็แล้วสองวันก็แล้วอาทิตย์แล้วเดือนแล้ว มันน่าผิดสังเกตใช่ไหมล่ะครับว่าก็คนไม่เคยเล่นอ่ะถ้าเกิดเป็นคนที่เขาเล่นอยู่แล้วประจำอันนี้ก็เฉยๆเนาะแต่ถ้าเกิดคนที่เออไม่เคยเล่นมาเลยอ่ะอยู่ๆมาเล่นดึกๆดื่นๆทุกวันมันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยไหมล่ะครับและข้อที่สามครับใช้เงินเยอะเกินไปเงินเยอะในที่นี้อาจจะเกี่ยวนะครับกับเรื่องของเกมเล่นเกมดึกเพราะว่ายุคนี้เวลาเราเล่นเกมอะไรบางอย่างถ้าเราต้องการที่จะเก่งเร็วหรือได้ของดีๆหรือได้อาวุธดีๆหรือได้คอสเพย์อยู่ในเกมอ่ะดีๆชุดแต่งตัวอะไรทำนองเนี้ยมันก็ต้องใช้เงินแต่ผู้ชายของคุณอาจจะไม่ได้จ่ายด้วยตัวเองอย่างเดียวครับอาจจะจ่ายให้กับผู้หญิงคนอื่นก็ได้เขาเรียกว่ามีการเปย์ใช่ไหมครับเปย์คนนู้นคนนี้คนนั้นซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยแน่นอนครับถ้าเกิดคุณเข้าไปสังเกตยอดเงินมันน้อยลงผิดปกติเดือนหนึ่งนี่ใช้หลายพันแต่ก่อนเนี่ยใช้ไม่ถึงพันก็เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งที่น่าสงสัยไว้ก่อนแล้วผู้ชายของคุณหรือคนที่คุณเคยคบมาเนี่ยมีอาการยังไงบ้างครับก็มาเล่าสู่กันฟังได้เนาะดังนั้นผู้ชายนอกใจมักจะทำสามสิ่งนี้